สวัสดีค่ะทุกท่าน ดิฉัน แพทย์หญิง ธารินี ชัยกุล วันนี้ดิฉันจะมาเล่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับคุณลุงคนหนึ่ง เขาชื่อคุณสมชาย อายุ หกสิบแปด ปี คุณลุงสมชายตื่นขึ้นมาปัสสาวะ ตอนกลางคืนประมาณ สามถึงสี่ ครั้งทุกคืน แต่คุณลุงคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนแก่ ปล่อยไว้เกือบปีครึ่ง พอมาตรวจปรากฏว่าไตของคุณลุงเสียไปแล้วเกือบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมอบอกว่าอีกไม่นานคงต้องฟอกเลือดแล้ว คุณลุงสมชายร้องไห้ บอกว่าถ้ารู้ตั้งแต่แรกคงไม่ทิ้งไว้นานขนาดนี้ ทุกวันนี้ดิฉันทำงานเป็นหมอมากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว เจอคนไข้แบบคุณลุงสมชายมาเยอะมาก คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามอาการเตือนของไต คิดว่าเป็นแค่เรื่องปกติของอายุที่มากขึ้น แต่จริงๆ แล้วไตของเราสามารถเสียไปได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย วันนี้ดิฉันจะมาบอก ห้า สัญญาณเตือนภัยที่คุณลุงคุณป้า พี่น้องทุกท่านไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณเห็นสัญญาณเหล่านี้ อย่าทิ้งไว้นานเหมือนคุณลุงสมชาย สัญญาณแรกที่ดิฉันอยากให้ทุกคนสังเกต คือปัสสาวะมีฟอง หลายคนอาจจะคิดว่าปัสสาวะมีฟองเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าคุณเห็นฟองในชักโครก ทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำและฟองเหล่านั้นไม่หายไปสักพัก นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าไตของคุณกำลังรั่วโปรตีน ให้ดิฉันอธิบายง่าย ๆนะคะ ไตของเราทำหน้าที่เหมือนเครื่องกรองน้ำ มันจะกรองของเสียออกจากเลือด แต่จะเก็บสิ่งที่ดีๆไว้ เช่น โปรตีน แต่เมื่อไตเริ่มเสีย ตัวกรองก็จะมีช่องโหว่ โปรตีนที่ควรจะอยู่ในเลือด ก็รั่วไหลออกมาทางปัสสาวะ โปรตีนนี่แหละที่ทำให้ปัสสาวะมีฟอง เหมือนกับเวลาเราเขย่าขวดน้ำที่มีโปรตีนเชค อะไรพวกนั้นมันจะเกิดฟองขึ้นมาเยอะ แต่ดิฉันอยากให้ทุกคนรู้ไว้ด้วยนะคะว่า ไม่ใช่ทุกครั้งที่มีฟอง ก็แสดงว่าไตเสีย บางทีถ้าคุณปัสสาวะแรงๆ หรือน้ำในชักโครก มีสารทำความสะอาดตกค้างอยู่ ก็อาจจะเกิดฟองได้เหมือนกัน แต่ถ้าคุณสังเกตเห็นว่าฟองมันมีเกือบทุกครั้ง ฟองค่อนข้างหนาแน่น และไม่ค่อยแตกหายไป โดยเฉพาะถ้ามีอาการอื่น ๆ ร่วมด้วย เช่น เหนื่อยง่าย หน้าบวม เท้าบวม คุณควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจเลือดและตรวจปัสสาวะ การตรวจที่สำคัญมีอยู่สองอย่างคือ ตรวจ อี จี เอฟ อาร์ ซึ่งจะบอกว่าไตทำงานได้ดีแค่ไหน และตรวจ Albumin to Creatinine Ratio ในปัสสาวะ ซึ่งจะบอกว่ามีโปรตีนรั่วออกมาหรือเปล่า ถ้าตรวจเจออัลบูมินในปัสสาวะมากกว่า สามสิบ มิลลิกรัมต่อกรัม นั่นแสดงว่าไตเริ่มมีปัญหาแล้ว สัญญาณที่ สอง คือ ตื่นขึ้นมาปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อยๆ ในทางการแพทย์เราเรียกว่า nocturia คนปกติอาจจะตื่นมาปัสสาวะคืนละครั้ง หรือบางคนไม่ต้องตื่นเลยก็มี แต่ถ้าคุณต้องตื่นขึ้นมา สอง ถึง สาม ครั้ง หรือมากกว่านั้นทุกคืน และเป็นมาหลายเดือนแล้ว นี่อาจเป็นสัญญาณเตือนจากไต ทำไมไตที่เสียถึงทำให้เราตื่นมา ปัสสาวะบ่อย เพราะว่าไตที่ดีจะผลิตฮอร์โมนที่ชื่อว่าวาโซเพรสซินออกมาในตอนกลางคืน ฮอร์โมนตัวนี้จะทำให้ร่างกายกักเก็บน้ำไว้ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องตื่นมา ปัสสาวะบ่อย แต่เมื่อไตเสีย การทำงานของฮอร์โมนก็จะผิดปกติ ร่างกายจึงผลิตปัสสาวะออกมาเรื่อยๆ แม้จะเป็นเวลากลางคืน มีงานวิจัยในปี สองพันยี่สิบสาม พบว่าคนที่มีอาการตื่นมาปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืน มีค่า อี จี เอฟ อาร์ ต่ำกว่าคนที่ไม่มีอาการนี้ นั่นหมายความว่าไตของเขาทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร แต่ดิฉันอยากให้ทุกคนรู้ไว้นะคะว่า การตื่นมาปัสสาวะบ่อย ไม่ได้เกิดจากไตเสียอย่างเดียว อาจเกิดจากปัญหาอื่นๆได้เหมือนกัน เช่น กระเพาะปัสสาวะทำงานผิดปกติ ต่อมลูกหมากโต หรือเป็นเบาหวาน คนที่กินยา ลดความดันโลหิตบางชนิดที่เป็นยาขับปัสสาวะ ก็จะตื่นมาปัสสาวะบ่อยเหมือนกัน ให้ดิฉันช่วยแยกให้ฟังนะคะว่า อาการไหนที่น่ากังวลจริงๆ ถ้าคุณตื่นมาปัสสาวะแค่ หนึ่ง ครั้งต่อคืน และไม่มีอาการอื่นแปลกๆ นั่นอาจจะเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าคุณตื่นมา สอง ครั้งขึ้นไป และอายุมากกว่า หกสิบ ปี ควรไปให้หมอตรวจดู และถ้าคุณตื่นมา สาม ครั้งขึ้นไป พร้อมกับมีอาการอื่นๆ เช่น ปัสสาวะมีฟอง เหนื่อยง่าย หรือเท้าบวม ควรรีบไปพบแพทย์โดยด่วน สิ่งที่ดิฉันแนะนำให้ทำในระหว่างนี้ก็คือ อย่ากินน้ำมากในช่วง สอง ถึง สาม ชั่วโมงก่อนนอน ลองติดไฟกลางคืนไว้ตามทาง เดินไปห้องน้ำเพื่อป้องกันการหกล้ม และจดบันทึกว่าแต่ละคืนคุณตื่นมาปัสสาวะกี่ครั้ง เพื่อจะได้นำข้อมูลนี้ไปบอกหมอ สัญญาณที่สาม คือปัสสาวะมีสีชมพู หรือสีน้ำตาลแดงเข้ม เหมือนสีน้ำชา บางคนอาจจะเห็นแล้วตกใจมาก บางคนก็อาจจะคิดว่าเป็นเพราะกินอาหารบางอย่าง แล้วก็ปล่อยผ่านไป แต่จริงๆแล้วนี่เป็นสัญญาณที่สำคัญมากที่ไม่ควรมองข้าม เลือดในปัสสาวะ หรือที่เราเรียกว่า hematuria เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ บางทีอาจเป็นเพราะมีนิ่วในไต หรือในกระเพาะปัสสาวะ มีการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ หรือในบางกรณีที่ร้ายแรง อาจเป็นเนื้องอกในไต หรือกระเพาะปัสสาวะก็ได้ สีของปัสสาวะก็บอกอะไรเราได้เหมือนกัน ถ้าเป็นสีชมพูอ่อนๆ หรือสีแดงสด อาจเป็นเลือดสดที่มาจากทางเดินปัสสาวะตอนล่าง เช่น กระเพาะปัสสาวะหรือท่อปัสสาวะ แต่ถ้าเป็นสีน้ำตาลแดงเข้ม หรือสีโคก อาจเป็นเลือดที่มาจากไต เพราะเลือดผ่านกระบวนการต่างๆ ในระบบทางเดิน ปัสสาวะจนเปลี่ยนสี ดิฉันเคยเจอคนไข้หลายคนที่มีเลือดในปัสสาวะ แต่ไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลย เขาก็เลยไม่ได้ไปหาหมอ นี่เป็นสิ่งที่อันตรายมาก เพราะโรคบางอย่าง เช่น มีเนื้องอกในไตระยะเริ่มต้น อาจจะไม่มีอาการเจ็บปวดอะไรเลย มีแค่เลือดออกมาในปัสสาวะอย่างเดียว แต่ก็มีบางกรณีที่ปัสสาวะมีสีแดงหรือชมพู แต่ไม่ได้เกิดจากเลือด เช่น กินบีทรูท กินแบล็คเบอร์รี่ หรือบางคนกินยาบางชนิด ก็อาจทำให้ปัสสาวะเปลี่ยนสีได้ แต่ถ้าคุณไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอาหารหรือยาที่กิน ดิฉันขอแนะนำว่าให้ไปพบแพทย์จะดีกว่า หมอจะตรวจปัสสาวะด้วยกล้องจุลทรรศน์ เพื่อดูว่ามีเม็ดเลือดแดงหรือเปล่า ถ้าตรวจแล้วพบว่ามีเลือดจริง ๆ หมอจะทำการตรวจเพิ่มเติม เช่น อัลตราซาวด์ไต หรือถ่ายซีทีสแกน เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง บางครั้งอาจต้องใส่กล้องเข้าไปดูในกระเพาะปัสสาวะด้วย สัญญาณที่ สี่ คือปริมาณปัสสาวะลดลง บางคนอาจจะสังเกตว่าช่วงหลังๆนี้เข้าห้องน้ำน้อยลงกว่าเดิม หรือแม้จะดื่มน้ำเท่าเดิม แต่ปัสสาวะออกมาน้อย นี่อาจเป็นสัญญาณว่าไตทำงานได้ไม่ดี คนปกติจะปัสสาวะออกมาประมาณ แปดร้อย มิลลิลิตรถึง สอง ศูนย์ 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 มิลลิลิตรต่อวัน ขึ้นอยู่กับว่าดื่มน้ำมากแค่ไหน ถ้าคุณปัสสาวะออกมาน้อยกว่า สี่ร้อย มิลลิลิตรต่อวัน แม้ว่าจะดื่มน้ำปกติ นั่นแสดงว่าไตอาจจะมีปัญหา ทำไมไตที่เสียถึงทำให้ปัสสาวะลดลง เพราะว่างานหลักของไตคือการกรองของเสียและน้ำส่วนเกินออกจากเลือด ถ้าไตทำงานได้ไม่ดี มันก็จะกรองน้ำออกมาได้น้อยลง น้ำและของเสียก็จะสะสมอยู่ในร่างกาย ทำให้เกิดอาการบวม โดยเฉพาะบริเวณหน้า มือ เท้า และข้อเท้า ดิฉันเคยเจอคนไข้คนหนึ่งที่มาหาหมอ เพราะขาบวมมาก เขาบอกว่าสังเกตว่าไม่ค่อยปัสสาวะแล้ว แต่น้ำหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พอมาตรวจพบว่าไตทำงานได้เหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำและเกลือเริ่มคั่งอยู่ในร่างกาย หากไม่รีบรักษาอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนร้ายแรงได้ เช่น น้ำท่วมปอด หัวใจล้มเหลว แต่ก็มีบางกรณีที่ปัสสาวะลดลง ไม่ได้เกิดจากไตเสีย อาจเป็นเพราะขาดน้ำ ดื่มน้ำน้อย หรือมีอุณหภูมิร่างกายสูง เหงื่อออกเยอะ จึงทำให้ปัสสาวะออกมาน้อย บางคนอาจมีปัญหาที่กระเพาะปัสสาวะ หรือมีอุปสรรคขัดขวางทางเดินปัสสาวะ เช่น ต่อมลูกหมากโตมาก ก็อาจทำให้ปัสสาวะไม่ออก ดังนั้น ถ้าคุณสังเกตว่าปัสสาวะลดลงโดยไม่ทราบสาเหตุ ดิฉันแนะนำให้ลองดื่มน้ำเพิ่มขึ้นดู ถ้าดื่มน้ำแล้วปัสสาวะยังออกมาน้อย หรือมีอาการบวมร่วมด้วย ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจไต สัญญาณที่ ห้า และเป็นสัญญาณสุดท้ายที่ดิฉันอยากบอกคือ ปวดแน่นบริเวณสะโพก หรือบริเวณหลังตรงข้างตัว บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่อาการปวดแบบรุนแรง แต่เป็นแบบแน่นๆ คล้ายมีอะไรกดอยู่ข้างใน ไตของเราอยู่ตรงไหนหรือ ไตอยู่ข้างหลังลำตัว ตรงบริเวณสะโพกด้านหลัง ทั้งสองข้างของกระดูกสันหลัง ถ้าคุณแตะที่หลังตรงบริเวณช่วงล่างของกระดูกซี่โครง นั่นคือตำแหน่งของไตโดยประมาณ อาการปวดจากไตอาจเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ อาจเป็นเพราะมีนิ่วในไต มีการติดเชื้อ หรือมีการบวมของไต ถ้าเป็นนิ่ว อาการปวดมักจะรุนแรงมาก ปวดแบบเฉียบพลัน แต่ถ้าเป็นโรคไตเรื้อรัง อาการปวดมักจะเป็นแบบปวดแน่นๆ ไม่รุนแรงมาก บางคนอาจจะรู้สึกแค่ไม่เมื่อย หรือไม่สบายตัว ดิฉันมีวิธีง่ายๆ ให้คุณลองทดสอบเองได้ว่า ความปวดที่คุณรู้สึกมันอาจมาจากไตหรือเปล่า คุณลองเอามือกำหมัดแล้วเคาะเบาๆ บริเวณหลังตรงข้างตัวที่คุณรู้สึกปวด ถ้าเคาะแล้วปวดมากขึ้น หรือรู้สึกไม่สบายเพิ่มขึ้น อาจเป็นสัญญาณว่าไตมีปัญหา แต่ถ้าเคาะแล้วไม่มีอาการอะไร อาจเป็นแค่ปวดกล้ามเนื้อธรรมดา แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณปวดบริเวณนี้เป็นเวลานานหลายสัปดาห์ หรือปวดร่วมกับมีอาการอื่นๆ เช่น มีไข้ ปัสสาวะมีเลือด หรือปัสสาวะมีกลิ่นเหม็น คุณควรไปพบแพทย์โดยเร็ว เพราะอาจเป็นการติดเชื้อในไตที่ต้องรักษาด้วยยาปฏิชีวนะ ตอนนี้ดิฉันได้บอกสัญญาณเตือนภัยทั้ง ห้า อย่างไปแล้ว ถ้าคุณมีสัญญาณเหล่านี้ สองถึงสาม อย่างขึ้นไป ดิฉันอยากให้คุณทำตามขั้นตอนเหล่านี้นะคะ ขั้นตอนแรก บันทึกอาการของคุณในสมุด หรือในโทรศัพท์มือถือสักหนึ่งสัปดาห์ จดไว้ว่าแต่ละวันคุณตื่นมาปัสสาวะกี่ครั้ง ปัสสาวะมีฟองหรือเปล่า มีสีอะไรผิดปกติไหม มีอาการปวดไหน หรือมีอาการอื่นๆอะไรบ้าง ข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้หมอวินิจฉัยได้ถูกต้องยิ่งขึ้น ขั้นตอนที่สอง ถ่ายรูปปัสสาวะไว้ ถ้าคุณเห็นว่ามีอะไรผิดปกติ เช่น มีฟองเยอะ หรือมีสีแดงชมพู ลองถ่ายรูปไว้ให้หมอดู เพราะบางครั้งอาการอาจไม่ได้เกิดขึ้นทุกวัน ถ้ามีรูปจะช่วยให้หมอเข้าใจปัญหาได้ดีขึ้น ขั้นตอนที่สาม ไปพบแพทย์เพื่อตรวจเลือดและตรวจปัสสาวะ การตรวจที่สำคัญมีสองอย่างคือ ตรวจ อี จี เอฟ อาร์ เพื่อดูว่าไตทำงานได้ดีแค่ไหน และตรวจ Albumin to Creatinine Ratio ในปัสสาวะ เพื่อดูว่ามีโปรตีนรั่วออกมาหรือเปล่า ค่า อี จี เอฟ อาร์ ที่ปกติควรจะมากกว่า หกสิบ ถ้าต่ำกว่า หกสิบ แสดงว่าไตเริ่มมีปัญหาแล้ว และถ้าต่ำกว่า สิบห้า แสดงว่าไตวายมาก อาจต้องฟอกเลือดแล้ว บางคนอาจจะกลัวไปหาหมอ กลัวว่าจะตรวจเจอโรคร้ายแรง แต่ดิฉันอยากบอกว่า ยิ่งไปเจอเร็วเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสรักษาได้ดีเท่านั้น โรคไตในระยะแรกๆ สามารถชะลอการเสื่อมได้ ถ้าเรารักษาตัวให้ถูกต้อง เช่น ควบคุมความดันโลหิต ควบคุมน้ำตาล กินอาหารที่ไม่เค็มเกินไป ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และงดสูบบุหรี่ ให้ดิฉันเล่าต่อเรื่องของคุณลุงสมชาย ที่เราเริ่มต้นเรื่องมาให้ฟังนะคะ คุณลุงสมชายตรวจพบว่าไตเสียไปแล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่โชคดีที่ยังไม่ถึงขั้นต้องฟอกเลือดทันที หมอให้ยาควบคุมความดัน ที่ช่วยปกป้องไต ให้ยาลดโปรตีนในปัสสาวะ และแนะนำให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม กินอาหารลดเกลือ ลดโปรตีนลง ออกกำลังกายเบาๆ คุณลุงสมชายทำตามคำแนะนำของหมออย่างเคร่งครัด มาตรวจติดตามทุก สาม เดือน หลังจากผ่านไป หนึ่ง ปี ค่าไตของคุณลุงค่อนข้างคงที่ไม่ได้แย่ลงอีก และที่สำคัญ คุณลุงยังไม่ต้องฟอกเลือด คุณลุงบอกว่าตอนนั้นถ้าเขามาพบหมอตั้งแต่แรกที่สังเกตเห็นอาการผิดปกติ ไตของเขาอาจจะไม่เสียขนาดนี้ นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น และมันสอนเราว่า อย่ามองข้ามสัญญาณเตือนจากร่างกาย ถ้าคุณสังเกตเห็นอาการอะไรผิดปกติ อย่ารอ อย่าคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องปกติของอายุที่มากขึ้น ไปพบแพทย์ตรวจดูจะดีกว่า การตรวจเลือดและตรวจปัสสาวะไม่ได้เสียเวลานาน แต่มันอาจจะช่วยชีวิตคุณได้ ดิฉันอยากให้ทุกท่านจำไว้ว่า ไตทำงานหนักเพื่อเราทุกวัน มันกรองเลือดเราประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรต่อวัน กำจัดของเสียและสารพิษออกจากร่างกาย ควบคุมความดันโลหิต ผลิตเม็ดเลือดแดง และรักษาสมดุลของแร่ธาตุในร่างกาย ไตคือวีรบุรุษเงียบๆ ที่คอยดูแลสุขภาพของเรา ดังนั้นเราก็ควรดูแลมันเช่นกัน ในช่วงท้ายนี้ ดิฉันอยากให้ทุกคนลองประเมินตัวเองดูว่า คุณมีสัญญาณเตือนกี่อย่าง ถ้าคุณมี ศูนย์ ถึง หนึ่ง อย่าง คุณน่าจะปลอดภัย แต่ก็ยังควรดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ ถ้าคุณมี สอง ถึง สาม อย่าง ควรติดตามอาการอย่างใกล้ชิด และไปพบแพทย์เพื่อตรวจเลือดและปัสสาวะ ถ้าคุณมี สี่ถึงห้า อย่าง โปรดรีบไปพบแพทย์โดยด่วน อย่าชักช้า ดิฉันหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้ทุกท่านตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลไต ถ้าคุณรู้จักใครสักคนที่อายุมากกว่า หกสิบ ปี หรือมีปัญหาความดันโลหิตสูง เบาหวาน ช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้เขาดูด้วยนะคะ เพราะคนเหล่านี้มีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นโรคไต ถ้าคุณมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ดิฉันจะพยายามตอบทุกคำถาม และถ้าคุณอยากรู้เกี่ยวกับวิธีการดูแลไต หรือวิธีการป้องกันโรคไตในรายละเอียด อย่าลืมกดติดตามช่องของดิฉัน เพราะดิฉันจะทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องนี้ในวิดีโอหน้านะคะ และสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ดูแลตัวเองให้ดี กินอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำให้เพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และที่สำคัญอย่าลืมไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ จำไว้ว่าการป้องกันดีกว่าการรักษาเสมอ ดิฉัน แพทย์หญิง ธารินี ชัยกุล ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ